ทิมพิธา ตำนานหนุ่มคลั่งรักโรแมนติกตัวพ่อสู่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว วินาทีนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยแน่นอนค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าก่อนที่ทิมพิธาจะเดินทางเข้าสู่เส้นทางการเมืองอย่างเต็มตัวทิมเองก็มีชื่อป้วนเปี้ยนอยู่ในวงการบันเทิงมีชื่อคบกับนางเอกเคยถ่ายโฆษณาถ่ายแบบแคสหนังและเป็นหนุ่มที่สาวๆหลายคนเฝ้าตามกรี๊ดเรียกได้ว่าฮอตไม่เบาค่ะซึ่งชื่อของทิมพิธาก็เป็นที่รู้จักอย่างเป็นทางการในวงการบันเทิงเมื่อครั้งได้เป็น1ใน50สุดยอดหนุ่มคลีโอ 2008 ก่อนที่จะประกาศตัวว่าคบกับต่ายชุติมาทีปนาถซึ่งทิมก็เคยมีข่าวคบหาดูใจกับนักร้องสาวตองภัครมัยแต่ในตอนนั้นตองก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นและในที่สุดต่ายและทิมก็ได้ประกาศคบหาดูใจกันเป็นรักทางไกลค่ะเพราะทิมต้องกลับไปเรียนต่อที่ต่างประเทศซึ่งความรักของทั้งคู่ก็ทำเอาสาวๆในยุคนั้นอิจฉาตายเพราะได้แฟนหนุ่มรูปหล่อโปรไฟล์ดีเป็นถึงนักเรียนหนุ่มฮาร์วาร์ดและด้วยนิสัยของทิมที่เป็นหนุ่มคลั่งรักโรแมนติกตัวพ่อเป็นผู้ชายพูดค้าขารวมถึงมักจะถูกปาปารัสซี่แอบถ่ายภาพสวีทเดินห้างให้เห็นกันอยู่เสมอโดยต่ายชุติมาอดีตภรรยาของทิมก็เคยพูดชมทิมพิธาไว้ว่าทิมเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายซื่อสัตย์โรแมนติกและดูแลดีมากๆค่ะแม้วันนี้ทิมพิธาจะมีสถานะหัวใจเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวและประกาศตัวบอกว่าตอนนี้ยังไม่คิดมีใครขออยู่อย่างเหงาๆทำงานไปก่อนเพราะลูกยังไม่อนุญาตให้มีแต่ชื่อของทิมพิธาก็ยังอยู่ในกระแสข่าวลือที่ว่าทิมแอบซุ่มตามจีบแอปทักษอรอยู่เรื่อยๆและยังเห็นแอปทักษอรเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของทิมอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะและในวันนี้วันที่ทิมพิธาเตรียมขึ้นเป็นนายกคนใหม่ของประเทศไทยในวัย 43 ปี เขาก็ยังเป็นหนุ่มหล่อสุดฮอตไม่เปลี่ยนนะคะ ไปไหนมาไหนก็มีแฟนคลับตะโกนบอกรัก ในโซเชียลเองก็มีกระแสแฮชแท็กส้มรักพ่อกลายเป็นคลิปไวรัลไปทั่วโซเชียลค่ะ